ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เองก็บอกว่าตอนนี้นะคะทางเชียงใหม่ต้องมีการยกระดับการดูแลสุขภาพประชาชนจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ให้เทียบเท่ากับการประกาศภาวะวิกฤตโดยได้มีการระดมทีมแพทย์นะคะลงพื้นที่เชิงลุกแจกหน้ากากอนามัย นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะประชุมถึงสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า โดยจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็นับว่าเป็นจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือแต่มีการเผาอยู่ในลำดับที่หกของพื้นที่สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือโดยพื้นที่ที่มีควันเป็นจำนวนมากนะคะได้แก่อำเภอเชียงดาวเวียงแหงฝางและแม่อายซึ่งได้มีการตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์หมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กเพื่อที่จะยกระดับการดูแลสุขภาพช่วยเหลือประชาชนให้เทียบเท่ากับการประกาศภาวะวิกฤตโดยได้ระดมความคิดเห็นกับทีมแพทย์เพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนเป็นอย่างดีที่สุดซึ่งก็นับได้ว่าเป็นจังหวัดแรกๆในประเทศไทยนะคะที่เดินหน้าเชิงรุกช่วยเหลือประชาชนและได้มีการเน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็วที่สุดขณะที่การขึ้นบินทำฝนหลวงนะคะก็ยังคงเฝ้าติดตามสภาพอากาศในทุกๆวันและดำเนินการอย่างต่อเนื่องเมื่อความชื้นในอากาศนั้นมีเพียงพอโดยในวันนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านได้ลงพื้นที่ไปแจกหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับประชาชนผู้นำชุมชนในแขวงต่างๆในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่โดยมุ่งเน้นกลุ่มเปราะบางได้แก่ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและเด็กเล็กก่อนเป็นลำดับแรกนะคะขณะที่ในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะท่านก็ลงไปแจกหน้ากากอนามัยนะคะป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับประชาชนที่สัญจรผ่านด้านหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ส่วนที่พิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นล้านนาตรงข้ามกับอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นายอัศนีบูรณุปกรณ์นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ค่ะก็นำหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า หนึ่งแสนชิ้นนะคะไปแจกจ่ายใน เก้าสิบเก้า ชุมชนในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่จากสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กในอากาศหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่เชียงใหม่ตอนนี้จะเห็นได้ว่าค่าเนี่ยเกินมาตรฐานอย่างต่อเนื่องและส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนแม้ว่าในพื้นที่ของเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะจะไม่มีจุดความร้อนหรือที่เราเรียกว่าจุดฮอตสปอต เกิดขึ้นแต่ว่าลักษณะของภูมิประเทศเป็นแอ่งกระทะมีภูเขาล้อมรอบก็ทำให้มีฝุ่นละอองจากนอกพื้นที่เข้ามาสะสมจึงได้นำหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า นะคะไปแจกจ่ายให้กับชุมชนโดยเน้นไปที่กลุ่มเปราะบางก่อนนะคะซึ่งมีกว่า สามหมื่นสองพัน คน